ดวงความรักตามวันเกิดสำหรับผู้ชาย ดวงความรักสำหรับผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ชายที่เกิดในวันนี้ มักจะเป็นคนประเภทอนุรักษ์นิยม แต่ไม่ถึงกับหัวโบราณชอบผู้หญิงที่มีความคิดเป็นของตัวเองมั่นใจในตัวเองแต่งตัวดูดีวางตัวดี แต่ไม่ชอบคนเจ้ากี้เจ้าการ สั่งโน้นสั่งนี้ชอบผู้หญิงที่ชอบแสดงออกทางแววตา มากกว่าที่คำพูดสำหรับความรักของหนุ่มสาวที่กิจในวันนี้ มักเป็นความรักที่โลเลหาความมั่นคงในรักยังไม่ได้ ของดีอยู่ใกล้บางทีก็มองไม่เห็นดวงความรัก สำหรับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ ผู้ชายที่เกิดในวันนี้ ยังหาความแน่นอนในความรักไม่ได้ หากรักใครก็มักจะรักอย่างหัวปักหัวปั๊ม ไม่ลืมหูลืมตาหาเหตุผลในความรักไม่ได้ ประเภททุ่มเทเต็มที่ให้กับคนหนึ่ง แต่สุดท้ายก็มาได้กับอีกคนหนึ่ง โดยเฉพาะในวัยหนุ่มจะรักใครให้ตั้งสติให้แม่นเผื่อใจลองมองคนที่อยู่ข้างดูบ้าง ดวงความรักสำหรับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ ผู้ชายที่เกิดในวันนี้ ยังหาความแน่นอนในความรักไม่ได้ หากรักใครก็มักจะรักอย่างหัวปักหัวปั๊ม ไม่ลืมหูลืมตาหาเหตุผลในความรักไม่ได้ ประเภททุ่มเทเต็มที่ให้กับคนหนึ่ง แต่สุดท้ายก็มาได้กับอีกคนหนึ่ง โดยเฉพาะในวัยหนุ่มจะรักใครให้ตั้งสติให้แม่นเผื่อใจลองมองคนที่อยู่ข้างดูบ้าง ดวงความรักสำหรับผู้ชายที่เกิดวันอังคาร วันอังคารมักจะมีความรักที่ร้อนแรงดุจไฟบรรลัยกัน ชอบท้าทายกับความรักที่ต้องตื้อและช่วงชิงจากคนอื่น หรือขึ้นแป้นเข้าชิงชัยแข่งขันจึงจะถือเป็นความรักที่ถูกใจ ผู้หญิงที่แอบซ่อนรักข้างเดียวกับผู้ชายวันนี้ มีเปอร์เซ็นต์ผิดหวังมากจริงๆ เทิดทูนความรักที่ดีงามทางจิตใจมากกว่าด้านอื่นๆ มีหัวใจซุกซนมีความรักได้หลายเวลาและหลายดวง แต่ยามจะเยรักกับใครสักคนเมื่อจะคิดตกลงปลงใจอย่างแท้จริงเป็นคนที่ปฏิเสธไม่เก่ง จึงมักถูกตราหน้าว่าเป็นคนกะล่อนหลอกลวงเก่งเสมอเป็นคนที่ถึงแม้ไม่หล่อเหลาแต่บุคลิกก็กินขาดและมีเสน่ห์อย่างมาก ดวงความรักสำหรับผู้ชายที่เกิดวันพุธ ผู้ชายที่เกิดในวันนี้จะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ จะมีผู้หญิงที่มาชอบมากมาย ผู้ชายต้องอย่าทำตัวให้เจ้าชู้มากนัก ประเภทรักง่ายหน่ายเร็วต้องระวัง เพราะผลกรรมที่ทำกับผู้หญิง อาจจะทำให้ลำบากได้ในอนาคตเนื้อคู่ที่แท้ จะเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานมากกว่าร้อนแรง สำหรับวัยหนุ่มนั้นให้ระมัดระวังเรื่องรถไฟชนกันสำหรับคนโสดให้จีบผู้หญิงที่บุคลิกเรียบร้อย ดวงความรักสำหรับผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดี มีทฤษฎีของความรักที่ค่อนข้างจะจริงจังมาก รักใครก็รักจริงรักเดียวใจเดียวไปเลย ไม่ค่อยสัมสอนเพื่อเลือกรักใครก็จะปักอกปักใจเอาชีวิตเข้าเดิมพันอย่างมั่นใจและทรนง กามเทพมักกลั่นแกล้งเทวดามักมองเมิน จึงมักจะพบความรักที่ต้องหลงรักเขาข้างเดียวเป็นส่วนมากคนที่เขารักเราเราก็ไม่ประทับใจคนที่เขาไม่แยแสก็มักจะปักใจหลงชอบ วางแผนเพ้อเจ้อกับอนาคตที่ยังมีแต่ซากไร้หินไร้อิฐที่จะสร้าง มักจะวางโครงการกับหญิงที่ชอบพอ และปักใจเสมอแต่มักจะกลายเป็น สวรรค์ล่มวิมานอสูรโดยตลอดให้ระวังความรักที่ไม่สมดุล อาจจะทำให้เกิดความบอบช้ำทางจิตใจสูง ควรเน้นความรักที่มีความจริงใจห่วงใยซึ่งกันและกัน ดวงความรักสำหรับผู้ชายที่เกิดวันศุกร์ ผู้ชายที่เกิดในวันนี้มักใช้คำว่ารักเปลืองเป็นคนมีเสน่ห์ แต่บางทีก็จะหลงตัวเอง ฉะนั้นต้องระวังให้ดีผู้ชายที่เกิดวันศุกร์มักมีความต้องการทางกามารมณ์สูงมากและมักเป็นคนเจ้าชู้ แต่ถ้าได้แต่งงานแล้วมักจะมอบให้หัวใจให้ผู้หญิงที่ได้แต่งงานแล้ว อย่างหมดหัวใจ ดวงความรักสำหรับผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ เป็นคนที่มีความรักที่ค่อนข้างโรแมนติก ชอบการเอาอกเอาใจดูแลอย่างอบอุ่น มักจะเคลิบเคลิ้มหลงเสน่ห์คนที่วาจาไพเราะเข้าใจตนเองและรู้ถึงความต้องการในหัวใจเป็นคนที่รักได้เรื่อยแต่จะจริงใจก็เมื่อมีความเลือกสรรที่พร้อมพอ เจ้าชู้เงียบแต่แววตาเป็นประกายและชอบการแสดงตนเป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตาม หนุ่มวันนี้จึงมักเป็นคนโรแมนติกจนใครๆ ต้องพากันริษยาอย่าไปหลงนึกว่าหนุ่มวันนี้จะขี้อายไม่ช่างพูดแต่เป็นคนที่ชอบการกระทำมากกว่า ผิวพรรณลักษณะของสตรีในฝันต้องรูปร่าง slender โปร่งขาวและเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่วาจาและดวงตา